ปนี้สามรูปนี้สามวงนะครับแต่สามวงนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครสามวงนี้จะยากหน่อย เอาสองวงที่เมื่อกี้ดูอะนะฮะ วงกลมซ้ายวงกลมขวาคุณแค่ดูว่าคุณมีคุณมีอะไรแล้วแล้วยกคนอยากฟังอะไร อะไรที่คุณพูดได้บ้างอะไรที่คุณพูดไม่ได้ อืม นะครับ ขั้นตอนที่ห้า นี่ยังไม่ได้พูดเรื่อง Facebook เลยนะ อันนี้แค่ดีไซน์ content content ที่ว่านี่คือหมวดหมวด topic นะฮะเช่นจะพูดเรื่อง อาหารไอ้จะพูดเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพ จะพูดเรื่องของวิธีการรักษาโรคจะพูดเรื่องของวิธีการรักษาสุขภาพจะพูดเรื่องของวิธีการพัฒนาตัวเองจะพูดเรื่องของวิธีการเลือกเสื้อผ้าไลฟ์สไตล์ topic ไว้เฉพาะแล้วคุณค่อยเอา topic เนี่ย
ทำไมไม่ลูก
นะครับเอาโทษอันนี้อันนี้หลังนะครับ
เอาไง
คุณค่อยเอา topic เนี่ยมาขยายต่อให้เป็นไอเดีย
อ้าว
เช่น
อ้าวแล้วก็
เช่นนะฮะ
นั่นไปแล้ว
ผมขออนุญาตขออนุญาตกลับหลังนิดนึงนะครับ เช่น topic ที่หนึ่ง topic ที่หนึ่งสมมติผมทำแบรนด์มาม่านะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่อัปเดตถึง เจ พี เอส ไป
สมมติผมทำแบรนด์มาม่า
โอเคงั้นจะคุยกับลูกค้า
แบรนด์มาม่า topic ที่หนึ่ง
แล้วไอ้ตัวสามร้อยสามสิบเส้นส่งให้พี่ดาป่ะ
เมนูมาม่าที่หลากหลาย นี่คือ topic นะฮะ
ร้อยสามสิบเส้นส่งไปป่ะ
ไอเดียของผมอันขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ต้องการต้องการความบ้าระห่ำของชีวิตมาก
โอเคนะได้ได้ได้
ไอเดียของผมคือ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำร้อยแปดเมนูเด็ดมาม่าโดย เน็ตไอดอลคิดไปก่อนมั่วซั่วมั่วทั่วไป เออคือคิดไปก่อนทำร้อยแปดเมนูเด็ดไอร้อยร้อยแปดเมนูเด็ดมาม่าโดยเน็ตไอดอลไม่เหมือนกันเลย format จะทำเป็นวิดีโอเพื่อที่จะโพสต์บน YouTube เขียนไปก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจำกัดชีวิตตัวเองนะครับเขียนไปเรื่อยๆฮะว่าจากจาก topic เนี่ยว่าไอ้เพราะเมนูเมนูเมนูมาม่าที่หลากหลายที่ทำอะไรบ้าง มีอะไรอีกฮะ สิบวิธีจีบสาวด้วยมาม่า ห้าสิบวิอ่าหรือแบบว่าเทคนิคการกินมาม่าสุดพิสดารตามสถานที่ต่างทั่วประเทศไทย คือคือมันจะคือไอเดียพวกนี้เกิดจาก creativity คือคิดไปเรื่อยๆอะฮะคิดคิดปั๊บคิดก่อนคิดไปเรื่อยๆครับคือมันอาจจะคิดอะไรที่แหวกแนวก็ได้หรือคิดเป็นประโยชน์ก็ได้ คิดไปก่อน เพื่อให้คุณเห็นภาพว่าคุณสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้เยอะได้มากมายครับแล้วค่อยมาเลือกทีหลัง หลักการทำหลักการทำการการเปลี่ยนไอเดียเนี่ยฮะคืออย่าตีกรอบตัวเองคิดไปเยอะๆแล้วค่อยมาเลือก นะฮะอืมพอคุณได้ขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ เอ่อ เขาแทรกนี้ หกจุดหนึ่ง จริงๆจริงหน้านี้หน้านี้ไม่ควรจะมีแต่ว่าเล่าแล้วแต่ก็ได้ หกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่ผมเล่าเรื่องไอ้มาม่านะครับที่การผมเนี่ยนะครับ มาม่ามามาม่าเนี่ยนะครับ คือเขาบอกนะฮะเวลาสร้างคอนเทนต์เนี่ยนะครับเวลาสร้างคอนเทนต์เนี่ยนะฮะมีวิธีการตรวจสอบว่าคอนเทนต์นี้ work ไม่ work เนี่ยคือรูปนี้ คือคุณจะเห็นวงคือคุณจะเห็นแกนนะครับมันจะมีแกนสองแกนคือแกนที่ creative กับแกนที่เป็นประโยชน์ creative กับ utility creative กับ utility ผมจะชอบถามคนทำงานว่า คอนเทนต์ที่คุณคิดเมื่อกี้ อยู่ช่องไหน อยู่ช่องไหน ถ้าเกิดว่าคือคือโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปนะคอนเทนต์ที่คนจะชอบเนี่ยนะครับมันต้องสุดทางใดทางหนึ่ง คือไม่ครีเอทีฟไปเลย ก็ต้องเป็นประโยชน์ไปเลย แต่ถ้าเกิดมันครีเอทีฟเป็นประโยชน์ได้จะดีมากจะสุดยอดมากแต่โอ้มันพูดเลยมันยาก คือคือมันเป็นไปได้ยากมากนะครับถ้าทำได้จะดีมากแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าทำไม่ได้อย่างน้อยคิดซะว่าไม่ครีเอทีฟสุดๆไปเลยก็ให้มันเป็นประโยชน์สุดๆไปเลย อย่าให้ตกอยู่ในช่องในช่องสามที่ไม่ได้สักทางอันนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคุณคิดแล้วคุณมาตอบว่าเฮ้ยมันอยู่ช่องสามว่ะตัดทิ้งไปเลยฮะไม่ประโยชน์ไม่ต้องทำ ที่พูดเรื่องนี้เพราะอะไรฮะ ที่พูดเรื่องนี้ นอกเรื่อง Content Marketing หลักการทำงานให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่หลักการทำงานหลักการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ หลักข้อหนึ่งเลยฮะ คุณไม่มีเวลาทำทุกๆอย่างแต่คุณมีเวลาสำหรับทำสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกอย่าง งงไหมฮะ คุณอาจจะมีคอนเทนต์ไอเดียประมาณเป็นร้อยเป็นล้านครับไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องแปลกครับแต่คุณมีเวลาจำกัดและคุณต้องให้เวลาหรือพลังงานหรือ resource นั้นกับสิ่งที่สร้างประสิทธิภาพได้มากที่สุด คุณอย่าใช้เวลาสร้างสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ครับ ผมที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าชีวิตผมชีวิตผมก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ ผมเป็นคนที่มีคือคือผมเนี่ยเพื่อนผมทุกคนรู้ว่าผมเป็นคนที่มีความสนใจหลากหลายมากผมเป็นคนที่แบบว่า รับรู้อะเยอะมาก แต่ทุกวันนี้ผมตัดสินใจที่จะทิ้งหลายๆอย่างเพื่อโฟกัสกับเรื่องไม่กี่อย่าง แต่ผมจะโฟกัสกับสิ่งที่ผมเชื่อว่าทำแล้วจะได้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะถ้าเกิดผมทำทุกอย่างนะฮะเละ ถ้าผมทำทุกอย่างนะฮะเละมันจะมันจะเละเป็ดแล้วจะกลายเป็นเป็ดครับมันก็จะเอาเอาดีทุกอย่างไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเลือกสิ่งที่คุณคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะทำยกเว้นแบบว่าคุณมี resource เยอะแบบว่าคุณมีเงินเป็นล้านแล้วเททิ้งเนี่ยมันเป็นเรื่องนึงนะผมไม่ได้ห้ามนะฮะ นะครับอ่าคุณก็เอาไอเดียมารวบรวมนะครับ ตารางเนี้ยคุณลองเช็คดูได้อ่าเป้าหมายของคุณคืออะไร objective ของคุณคืออะไร topic ของมันคืออะไร คอนเทนต์เป็นประเภทไหนเป็น short form long form นะครับไอเดียคืออะไร format อะไร ไปปล่อยช่องทางไหน ตารางเนี้ยลองใส่ไปใส่รวบรวมไปเยอะๆนะครับ ถ้าคุณกรอบหมดเนี่ยนะฮะถ้าคุณกรอบหมดนี่นะครับแล้วคุณอ่านและดูเข้าท่า คือถ้าคุณอ่านและดูเข้าท่านะครับมันจะโอเคเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอ่านแล้วแบบว่า มันไม่ใช่หรอก กลับไปทำถ้ายังไม่ใช่ครับกลับไปทำใหม่ กลับไปจนกว่าหน้านี้คุณจะรู้สึกว่ามันน่าสนใจหรือมันมีโอกาสที่จะ work ถ้าเกิดว่าคุณอยู่หน้านี้แล้วคุณยังแบบ ไม่ work ดูขาดขาดดูงงงดูเลยกลับไปทำใหม่ฮะ กลับไปทำให้เคลียร์ครับ เพราะ ก้อนนี้จะเป็นหัวใจทุกๆอย่างของการทำงานของคุณถ้าก้อนนี้ไม่เคลียร์ก้อนนี้คุณยังไม่เชื่อมั่นก้อนนี้คุณยังรู้สึกไม่ safe ไม่ปลอดภัย ก็ไม่มีใคร safe กับคุณแล้วล่ะครับ คำตอบหนึ่งที่ผมชอบพูดในมุมมองของการเป็นนักเขียนนะ ถ้าผมยังไม่อยากอ่านงานเขียนผมนะ ผมไม่ต้องคาดหวังนะว่าว่าคนจะอ่านนะ คือถ้าเกิดว่าผมยังไม่มั่นใจในสิ่งที่ผมจะทำ ผมจะไม่ทำนะเพราะว่าคนก็ไม่อ่านผมหรอก เออคือทำอะไรปุ๊บเนี่ยต้องเคลียร์มากแล้วมั่นใจแล้วทำไปเลยครับเออหน้านี้กลับมาให้เคลียร์นะครับพอหน้านี้เปิดปุ๊บนะฮะที่เหลือง่ายครับมันคือแค่การอธิบายว่าแล้วคนทำงานทำงานยังไง มีใครบริหารใครผลิตบ้างคุณคือคุณคือคุณแค่เอาหน้าไอ้หกจุดสองเนี่ยนะครับออกมาย่อยให้เป็นวิธีการทำงาน ใครทำจะโพสต์ทุกๆกี่วันจะโพสต์ทุกๆเอ่อจะโพสต์ยังไงใครคนดูแลอะไรก็ว่าไปนะครับเขียนไปเลย นะครับจบแล้วเสร็จเสร็จ โอเค นะครับ step แปด step แปดนี้ฝากไว้นิดนึง step แปดผมอันนี้คนนี้ไม่มีรูปคนนี้ไม่มีกระดาษ คนนี้ไม่มีกระดาษเลยตอบยาก Ecosystem คืออะไรคนคุณแก่งง Ecosystem คืออย่างนี้ฮะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับมีหลายๆคนเนี่ยนะครับมีมีเว็บไซต์มี Facebook มี Twitter มีบลาบลาบลาเยอะหมดเลยนะฮะ คุณต้องหัดวาดรูปความเชื่อมต่อให้ขาดให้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 เห็นนะครับเช่น เช่นเช่นเช่น เว็บไซต์โทษทีนะครับผมมีกระดานคุณกุณากุณาจินตนาการตามผมแล้วกัน เว็บไซต์เว็บไซต์อยู่ก้อนนี้นะครับเว็บไซต์มี content content นี้จะออกไปสู่สาธารณชนได้ โดยต้องมี Facebook Facebook จะดึง content จากตรงนี้ออกมาครับปิดให้คนปึ้งเพื่อเฟซเพื่อคือคนพอคนออกมาครับปิดให้คนเห็นปุ๊บคนจะได้กลับไปที่เว็บไซต์ วิธีการทำให้คนเห็นมากขึ้นคือเพิ่มให้คนเห็นให้ Facebook นี้มีคนเห็นเยอะขึ้นฐานแฟนเยอะขึ้นอะไรว่าไป ขณะเดียวกันนอกเหนือจากการที่คอนเทนต์ในเว็บไซต์เข้าผ่าน Facebook แล้วมันเข้าผ่านทาง Google เป็นต่อเปิดมา Google ตรงนี้เข้าผ่านทางสิ่งที่เรียกว่า เอส อี โอ และ เอส อี เอ็ม เอส อี โอ คือ keyword เอส อี เอ็ม คือชื่อโฆษณา นอกจากนี้แล้วเรามี Twitter เพื่อทำเมนูอะไรก็ว่าไปคือคือว่าให้เป็นว่าให้เป็นแบบเหมือนไอ้การ์ดไอ้ไดแกรมชี้ไปชี้มาฮะ ถามว่ามีทำไม เพราะบางครั้งเวลาคุณทำเสร็จปุ๊บนะฮะคุณจะเริ่มพบว่า บางอันไม่มีเชื่อมต่อ บางอันอยู่ตัวเองโดดๆไม่รู้ทำอะไรและไม่รู้ว่าไปเกี่ยวข้องกับใคร ทำได้ไหมทำได้ครับแต่มันไม่ work ผมจะชอบบอกว่างานที่ work คืองานที่ทุกๆชิ้นมันร้อยต่อกันและโยงไปโยงกันมา ผมเนี่ยนะฮะวิธีคิดของผมง่ายๆมาก นัทพัฒน์คอมเว็บไซต์เว็บไซต์เนี่ยนะครับเป็นเว็บไซต์เนี่ยเป็นเหมือนบล็อกรวมของผมที่มีบทความเกี่ยวกับเรื่องการตลาดต่างๆมากมายแต่บล็อกนี้จะไม่มีคนอ่านถ้าผมไม่สามารถพาคนเข้ามาได้การพาคนเข้ามาของผมคือใช้ Facebook Facebook ในการดึงบล็อกของผมมาปล่อยที่นี่และให้คนวิ่งไปที่เว็บ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะตายไม่ตายในที่เว็บ Facebook ถ้า Facebook ตายผมตกเลยนะ เพราะฉะนั้นผมต้องทำให้ Facebook นี้มีคนตามเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ Audience Optimization เนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็ซื้อโฆษณาเพื่อเติมคนไปเรื่อยๆว่าไปนอกจากนี้แล้ว Facebook ผมรู้ว่า Facebook เนี่ย drive long form ไปที่เว็บไซต์ก็จริงแต่ระหว่างวันมันต้องมี short form ด้วยเพื่อให้คนมีหนังยาวตลอดเวลาผมก็จะเติมพวกไอ้พวกแบบว่าคำคมบ้างไอ้พวกรูปภาพที่เกี่ยวกับแรงบันดาลใจบ้างแทรกไปเรื่อยๆเพื่อให้ Facebook เนี่ยมันอยู่ด้วยตัวเองมันได้ แล้ววันแล้วพอตอนเย็นค่อยดาวที่เว็บไซต์ นี่คือนี่คือ ecosystem ของผมง่ายๆตอนนี้ฮะแต่กับบางองค์กร ใหญ่โคตรครับ มี YouTube ก้อนมาเริ่มมี YouTube จะเข้าคือผมถามว่า YouTube เนี่ยคุณมีเนี่ยคุณว่า YouTube คนจะมาดู YouTube ยังไง ถ้าคุณไม่มีคำตอบว่าคนจะมา YouTube ยังไงนะฮะไปหาวิธียากมาให้เจอ ว่าคุณจะเอาคอนเทนต์ YouTube ไปปล่อยที่ไหนเชื่อมต่อยังไงอะไรยังไง เนี่ยฮะสิ่งที่เรียกว่า Content Ecosystem นะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะ ที่คุณได้มาแปดข้อนี้นะครับ ช่างแม่งฮะ ที่ผมพูดอะไรล่ะ คำพูดหนึ่งที่อาจารย์ผมเคยพูด ทฤษฎีเป็นพาหะ ไม่ใช่ภาระ ทฤษฎีเป็นพาหะไม่ใช่ภาระ หมายความว่าสิ่งที่คุณเรียนวันนี้ไปคือนี้ครับเอาไปแนวคิดแล้วไปประยุกต์เป็นของตัวเองครับไอ้เครื่องมือที่ผมให้นี่นะครับถ้ามันคุณพบว่าคุณมีวิธีที่ดีกว่าผมยินดีเลยครับที่คุณจะใช้วิธีนั้น ไอ้เครื่องมือที่ผมทำไอ้ตัวไอ้ตัวชีตไอ้เนี่ยนะฮะผมทำขึ้นมาเพื่อเป็นอะไรที่แบบเป็นเบสิกง่ายๆแต่คนบางคนอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือสะดวกกว่านี้หรือ ง่ายกว่านี้ เอาแค่คุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่แล้วคุณจะไปถึงเป้าหมายคุณได้ยังไงคุณตอบแค่นี้ได้ผมก็ดีใจมากแล้วนะครับอ่ะ นี่ ก็ สามโมงครึ่งพอดีผมเวลาพอดีเอ่อ คือจริง Content Marketing เนี่ยนะครับมีมันมีมันมีมันมีอะไรเยอะมากแล้วก็ผมคงไม่สามารถเล่าทุกอย่างจบได้ในวันนี้ถ้าใคร อ่าไปดูนะฮะ คือถ้านึกอะไรไม่ออกครับเข้าเว็บไซต์ คือที่นึกอะไรไม่ออกเข้าเข้าเข้าเนี่ยนะครับแล้วทำคอมนะครับคือข้างในมันจะมีบทความเรื่องการตลาดออนไลน์เรื่องต่างๆนะครับรวมถึงเว็บ Facebook ผมเชื่อว่าหลายคนมีคำตอบและมีคำถามของตัวเองที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของตัวเองผมยินดีครับมาคุยกับผมใน Facebook ได้ Facebook Fanpage ของผมนะฮะส่งส่ง inbox มาหาผมได้เลยผมจะผมจะตอบให้นะครับว่าเคสแบบนี้ทำยังไงเคสแบบนี้ยังไงบางอย่างผมก็ตอบไม่ได้นะผมจะพยายามตอบเท่าที่ทำได้นะครับเอ่อ แล้วก็ โอ้จริงๆผมมีอะไรอยากฝากเยอะมากแต่ว่าพยายาม ผมผมพูดอย่างนี้แล้วกันผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่า เอ่อ ผมต้องขอโทษนะครับผมก็ผมผมเชื่อว่าหลายๆคนเองอ่ะตอนที่มาคลาสเนี่ยอาจจะอาจจะหวังว่าอยากให้ผมพูดเรื่องเทคนิคอยากให้ผมพูดเรื่องของว่าวิธีการทำงานอะไรอย่างนี้ต่างๆที่ผมเลือกจะไม่พูดเพราะผมเชื่อว่าผมพูดไป คุณจะใช้ไม่ได้ครับ คุณจะใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าคุณ ต้องเริ่มต้นที่ตัวคุณเองคือคุณหาวิธีของคุณเองและคุณประยุกต์ครับสิ่งที่ผมทำวันนี้คือผมอยากชวนให้คุณคิดให้คุณเริ่มเข้าใจก่อนว่าคอนเทนต์คืออะไรคอนเทนต์ทำหน้าที่อะไรมันทำงานยังไงแค่นั้นนะฮะแล้วหลังจากนี้คุณไปหาวิธีของคุณเองคุณไปหาในวิธีในสไตล์ของคุณเองทุกคนทุกคนมีโจทย์คนละแบบทุกคนมีปัจจัยคนละแบบครับ อย่าให้ใครมาอย่าให้ใครมาแบบว่ามาแบบ บอกบอกคุณเป็นสูตรสำเร็จอ่ะ มันไม่มีสูตรสำเร็จครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จในตลาดจริงๆนะครับก็ ขอบคุณมากครับและถ้าเกิดมีอะไรก็ติดต่อผมได้ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็ยินดีมากที่ขอบคุณมาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับกันนะคะ เดี๋ยวรอท่านผู้อำนวยการสักครู่นะคะ อ่าระหว่างนี้ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะสำหรับงานวันคล้ายวันสถาปนาของกรมจะมี เอ่อตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ สิบหก มกราคมนี้นะคะ ขอเชิญร่วมงานชมบูธสินค้าหรือบริการก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้กรมยังมีบูธให้คำปรึกษาในด้านของการส่งเสริมแฟรนไชส์แล้วก็การบริหารจัดการการตลาดด้วยนะคะ งานจัดที่ลานอเนกประสงค์ชั้นสามนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงนะคะ ประชาสัมพันธ์เรื่องที่สองก็คือเรื่องการจัดอบรมเพิ่มเติมของกองพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ตอนนี้ด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์จะมี จัดอบรมในเรื่องของสตาร์ทอัพ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีธุรกิจด้านออนไลน์ค่ะ แต่มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วกำลังจะเริ่มต้นทำเว็บไซต์ หลักสูตรนี้จะสอนทำเว็บไซต์ให้กับทุกท่านนะคะ ส่วนใครที่มีธุรกิจแล้ว มีเว็บไซต์แล้ว แต่เว็บไซต์ไม่ประสบความสำเร็จ ดำเนินการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แล้วมาสมัครอบรม Advanced ได้ค่ะ Advanced จะเป็นหลักสูตรที่อบรมเรื่องของเครื่องมือการตลาดออนไลน์ เช่นการทำ เอส อี โอ เอส อี เอ็ม การทำการตลาดผ่านสื่อโซเชียลนะคะ นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรที่เกี่ยวกับให้คำปรึกษาในหัวข้อถัดไปเดือนมีนาคม วันตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มีนา จะมีหัวข้อเจาะลึกอาลีบาบาค่ะ สมัครได้ที่นะคะเว็บไซต์กรม DBD ดอท จี โอ ดอท ที เอช เข้าไปงานส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ แล้วก็เลือกสมัครอบรมออนไลน์นะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามที่กองพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์สอง ห้าสี่เจ็ด ห้าเก้าห้าเก้า ถึง หกหนึ่ง ค่ะ อ่า ส่วนใครที่ยังไม่ส่งแบบประเมิน รบกวนส่งแบบประเมินให้ด้วยนะคะ หนังสือคู่มือเริ่มต้นธุรกิจใครยังไม่ได้รับบ้างคะ อ่า เชิญรับได้ที่จุดลงทะเบียนนะคะ เนื่องจากวันสถาปนากรมกองพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ จึง แจกให้กับผู้เข้าอบรมเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ระหว่างนี้มีใครสอบถามอะไรอาจารย์เพิ่มเติมไหมคะ
ผมนั่งอย่างนี้ครับ
เชิญได้เลยนะคะ
ไม่ไม่เกี่ยวนะคือคือมันทำได้ คือ